เปิดเผยฮันเตอร์ระดับชาติคนสุดท้ายที่เป็นปริศนามาอย่างยาวนาน โดยตั้งแต่ที่ Solo Leveling ฉบับนิยายนะครับผมและรวมไปถึงฉบับมันฮวาได้คลอดออกมานะครับผมแล้วนั่นก็จะได้รู้ว่า แปด ปีก่อนนะครับผมก่อนช่วงเวลาใน Solo Leveling ภาคแรกได้มี gate ระดับ S นะครับผมได้เปิดออกที่อเมริกา และบอสของ gate นั้นนะผมนั่นก็คือมังกรคามิส มังกรขนาดมหึมาได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง และสังหารฮันเตอร์ไปได้หลายร้อยคน แต่ในที่สุดนะครับผมก็มีฮันเตอร์ ห้า คนที่สามารถเอาชนะมันได้ ซึ่งพวกเขานะผมจะได้รับฉายาว่าฮันเตอร์ระดับชาติ ซึ่งเราก็จะรู้อยู่แล้วครับผมว่าฮันเตอร์ระดับชาตินั้นจะประกอบด้วยโทมัสอันเดรริวจือกัง คริสโตเฟอร์ลีซินทรัสพัดจันและคนสุดท้ายนะครับผมที่ยังเป็นปริศนามาอย่างช้านาน และปริศนานี้ผมก็ได้รับการเฉลยในตัวเกมนะครับผม Solo Leveling Alive โดยเขาคนนี้ผมได้รับการเปิดเผยมาว่าเขานั้นมีชื่อว่า Antoine martinez ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับผมมันก็ไม่ชัวร์ว่าเขานั้นเป็นฮันเตอร์ระดับชาติ ห้า คนที่อยู่รอดจริงหรือเปล่า แต่ว่านะครับผมได้มีภาพที่เขานั้นยืนคู่กับเหล่าฮันเตอร์ระดับชาติคนอื่นๆ ซึ่งก็คาดเดานะครับผมว่ามันต้องไม่ผิดอย่างแน่นอนที่เขานั้นจะเป็นฮันเตอร์ระดับชาติคนสุดท้ายหรือคือคนที่ ห้า และเรานะผมก็จะได้เห็นโฉมหน้าของเขาใน side story ตอนพิเศษของโทมัสอันเดรซึ่งเป็นเนื้อเรื่องเสริมของ Solo Leveling นะครับผม โดยทาง Antoine martinez นะครับผมเขานั้นเป็นฮันเตอร์ระดับชาติสาย heal โดยเมื่อเทียบกับฮันเตอร์ระดับชาติอีก สี่ คนที่เหลือแล้ว เขานั้นผมไม่ได้รับพลังใดๆจากผู้ปกครองเลย โดยจากคำอธิบายของมังกรคามิส เรานั้นก็เข้าใจว่ามีฮันเตอร์ สี่ คนที่ได้รับพลังจากผู้ปกครอง แต่ฮันเตอร์ระดับชาตินะผมมีถึง ห้า คน นั่นก็หมายความว่ามีหนึ่งคนนะครับผมที่ไม่ได้รับพลังใดๆ และคนคนนั้นผมนั่นคือทาง Antoine martinez ซึ่งฟังจากชื่อนะครับผมก็น่าจะเป็นคนจากฝรั่งเศส